สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันนี้พับกับพี่
บ พี่หมูครับ เอสสี่
และ
พี่หมู
กีตาร์นะคะวันนี้เราอยู่ในรถ
ครับ
Isuzu MU-X RS นะคะ ตัวใหม่
ตัวใหม่ของเรานะครับ
นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่าตัว อาร์ เอส นะคะ ตัวใหม่เขามีอะไรมาอัปเดตบ้างค่ะ
กล้องรอบคันของเรานะครับ สามารถมองรอบคันได้นะครับ มองด้านหน้านะครับ อ่า นะครับ
มองด้าน
อ่า ได้ทุกมุม
มุมกว้างแบบ
อ่า
แล้วก็มองด้านข้างของรถสองข้างใช่
ด้านข้างสองข้างอ่า ครับ
ก็อันนี้จะมองใต้ท้องรถนะคะลารถเราขยับไปนะคะ
อ่า
เห็นไหมว่าตรงนี้เขาจะ เอาภาพภาพด้านหน้านะคะ มาอยู่ใต้ท้องรถเรานะคะ กรณีนี้ใช้กับเอ่อเวลาที่เราไปในทางที่มันมีหินมีอะไรนะคะ
นะครับ
เราก็สามารถดูได้ว่า ท้องรถเราเนี่ย พ้นก้อนหินหรือเปล่า จะมาโดนท้องรถเราหรือเปล่า สามารถดูได้
มีหมา มีแมว มีสิ่งกีดขวางอื่นๆ ก็ดูได้นะครับ
ใช่
ต่อไปก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเบามากในกรณีขับเคลื่อนออกจากรถหรือขับถอยหลังเข้าซอง พวงมาลัยเบามากเลยครับ แต่ถ้าเราขับรถ เคลื่อนไปด้านหน้าด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ พวงมาลัยก็จะหน่วงให้เราครับ ไม่มี อันตรายนะครับ เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงที่หัดขับใหม่ หรือ มีกำลัง มือกล้ามเนื้อมือน้อยอะไรพวกนี้ครับ ก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้น
ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในกรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะเปลี่ยนเลนแล้วมีรถข้างหลังมานะคะ เป็นจุดอับสายตานะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ จะทำงาน อ่ะกับเตือน blind spot นะคะ ด้านข้างกระจกนะคะ
เห็นไหมอย่างแบบเมื่อกี้เลยครับ พวงมาลัยจะดึงกลับให้เรา อัตโนมัติ
กลับเข้ามาอยู่ในเลนเหมือนเดิม
กัน อ่าการเราไปปาดหน้าเขาหรือว่า เอ่อ ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ
ระบบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นระบบ ควบคุมรถนะคะ ไม่ให้ออกนอกเลน พร้อมแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะคะ ในกรณีนี้ก็จะเป็นกรณีที่สมมุติว่าเราเผลอง่วงจะออกนอกเลนนะคะพวงมาลัยจะทำการสั่น ไม่ถึงกระดึงนะ ประมาณว่าสั่นสั่นให้เรา รู้สึกว่า รถจะออกนอกเลนนะคะ ระบบนี้นะคะก็จะทำงานเมื่อเราไม่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ
ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่นะครับ
หกสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ระบบนี้นะคะจะเป็นระบบ ตรวจจับทิศทางของรถคันหน้านะคะ ในกรณีที่เราไม่เห็นเส้นแบ่งเลนนะ นี่ระบบจะตรวจจับรถคันหน้านะคะ ควบคุมทิศทางให้ด้วย อันนี้คือเราปล่อยพวงมาลัยเขาจะขึ้นแจ้งเตือนเป็นไฟสีส้มมา ถ้าเราปล่อยนานไปนะ เขาจะแจ้งเตือนให้เราจับพวงมาลัยแบบนี้เลย เบรกให้ด้วยนะคะ อย่างสมมุติว่ากรณีนี้นะคะ เราใช้ในระบบนี้อยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่ารถจอดหยุดนิ่งนะคะ ไม่เกินสองวินาที เขาจะทำการอ่าเขาเรียกว่าไปต่อให้เราได้เลย ไม่เกินสองวินะ
ถ้าเกินสองวิแล้วก็ reset ใหม่
ใช่ค่ะระบบเขาจะตัดการทำงาน
กดเซตใหม่
อันนี้ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะคะ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ โดยตรวจจับเลนทั้งสองทั้งสองข้างนะคะ จะขับตามเลนถ้าเราอยู่ตรงกลางเลนเสมอ
อืม
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเลี้ยวขวานะคะ
ครับ
อย่างสมมติว่ากรณีนี้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาเนาะ
ครับ
แล้วมีรถฝั่งด้านนู้นมา อ่าเขามาปุ๊บ
อ่า
ระบบนะคะจะจับรถที่สวนมานะคะ แล้วก็ถ้ามีความเสี่ยงต่อการชนนะคะ เขาจะเบรกให้อัตโนมัติเลย
จบ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตนะคะ ระบบใหม่นะคะที่เพิ่มมามาในตัว อาร์ เอส ของเรานะคะ คราวหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีก โปรดติดตามชมตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย